มาแล้วครับพบกับพี่มานีนะครับ วันนี้เดี๋ยวมาดู การสาธิตการซ่อม เมื่อเวลารถเราเบรกมันติดนะ เนื่องจากว่าไอ้ตัวเนี้ยชุดเนี้ย มันเป็นสนิมนะครับ รถมอเตอร์ไซค์นะครับรถมอเตอร์ไซค์นะมันเป็นสนิม นี่นะฮะ มัน ค้างนะครับเบรกมันค้างแล้วก็ มาทำการทำความสะอาดในนี้มันก็จะเป็นสนิมเยอะแยะ ก็ขัดด้วยกระดาษทรายนะครับขัดด้วยน้ำเปล่านี่แหละก็ขัดด้วยกระดาษทรายให้มัน ออกไปให้มันสะอาดหน่อยเสร็จแล้วก็ ทำความสะอาดตรงช่องตรงรูมัน ข้างในนี่โอ้โหสกปรกหน่อยนะ ยังเขอะอยู่แล้วอันนี้เดี๋ยวจะไปล้างนะครับนี่ เนี่ย ในช่องเนี้ย มันเป็นสนิมนะครับมันทำให้เบรกเราติดเวลาเราเบรกเราหรือเราขับไปแล้วรถมัน อืดอืดอาดอาด นี่นะ อ่าเดี๋ยวเราจะทำการอัดไข ตรงจุดนี้นี่ รูปไขบริเวณตรงจุดนี้ แล้วก็ประกอบคืนก็มันก็ไปนะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก นี่ ตอนแรกนี่มันหมุนไม่ได้เลยนะครับตอนแรกมันหมุนไม่ได้เลยคือมันเป็นอย่างนี้ เวลาเราใส่เข้าไปในช่องเนี้ยมันจะหมุนไม่ได้เลย คือเบรกมันติด แต่ตอนเนี้ย เราทำความสะอาดมันแล้วมันก็จะหมุนได้คล่องตัวเห็นปะ
Okay.
นะ ทำความสะอาดทั้งด้านในรู ในรูมันด้วยนะ เอากระดาษทรายเนี่ยกระดาษทรายเนี่ย ทำเป็นม้วนๆกลมๆแล้วก็ ใส่เข้าไปในรู แล้วก็หมุนทำความสะอาดมัน อ่า ให้มันดูสะอาดหน่อยนะครับ นี่แล้วก็ หล่อลื่นด้วยจาระบีเข้าไป หล่อลื่นด้วยจาระบีเข้าไปแค่นี้เอง
Okay.
สำหรับรถใครที่เบรกติดแบบหน้าฝนหรือจอดไว้ตากฝนบ่อยๆ ก็ทำกันตามนี้ได้เลยรับรองหายเป็นปกตินะครับแล้วก็อย่าลืมหล่อลื่นด้านนี้ด้วยล่ะนี่เห็นป่ะมันจะแดงๆอยู่นี่ป่ะ นี่ก็สนิมเก่าเขานะครับนี่ เดี๋ยวเราไปทำความสะอาดกันต่อนะ นี่ครับแล้วก็ประกอบเข้าไปคืนก็ไม่มีอะไรมากมีแค่นี้ ประกอบเข้าไปคืนก็ใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้ด้วยนะง่ายๆนะครับมีแค่นี้ เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย